คน ตอนนี้มีแป้ง มาทำมาหากินกัน เพราะว่าตอนนี้มันมีโควิดเข้ามาเยอะหนึ่งขายของยาก ขายของไม่ดี แต่เรามีตัวช่วยตัวพิเศษจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาเปิดหูเปิดตาเปิดแสงสว่างให้พี่น้องทุกๆคนนะคะ ตอนนี้มีแป้ง สิทธิโชค โชคลาภทวีคูณนะคะ สมมติว่าใครจะขายของ วันนี้ขายไม่ดี เราเปิดแป้งปุ๊บ เราแต่งหน้าก่อน แล้วก็เราเอาแป้งเนี่ยมาพรมว่า วันนี้ขอให้ขายของดี ขายของหมด ขายของเกลี้ยง ปาเงินทองกลับบ้านกลับช่อง เต็มบ้านเต็มเรือน แต่มีตัวช่วยไม่เยอะแต่ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่นี้ป้าเปิ้ลมาแนะนำให้ ส่วนตัวของอาจารย์คนนี้คือได้ดีได้จริง ทาแล้วคือเอามาจำหน่ายบอกต่อนะคะ หรือว่าถ้าสนใจแป้งตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะน้องเบล
159 บาทค่ะ
159 บาทไม่มากสำหรับเราต้นทุนน้อย เราจะขายของแต่ละวันนี่คือวันไหนถ้าสมมติว่าเงียบๆเราทาจากบ้านมาเลยนะคะ มาถึงพรมที่ของที่เงียบๆเราจะขายดี จริงๆนี่บอกต่อกันได้เลยค่ะ นี้กับตัวเองมาแล้วเพราะลูกสาวขายของไอกี้ แต่เราทำแล้วคือก็ปังๆเลย โอเคนะคะ
ค่ะ
จบ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ